PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับมาพบกับคนมันพันอาสานะครับทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นทางช่อง PSI สาระดีหมายเลข เก้าสิบเก้า แห่งนี้นะครับ คนมันพันอาสาวันนี้นะครับเราไปอยู่กันที่พื้นที่บางกระเจ้านะครับหรือว่าที่หลายคนคุ้นเคยนะครับว่าเป็นพื้นที่กระเพาะหมูพื้นที่ที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์จนได้รับการยกย่องว่าเป็นปอดที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียครับ เนื่องในโอกาสมหามงคลนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่ทรงมีพระชนมายุครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาชาวบ้านที่คุ้งกระเจ้านะครับได้ลุกขึ้นมาทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลนะครับขึ้นมาทั้งดูแลดิน ดูแลน้ำแล้วก็ดูแลป่านะครับโดยมีชาวบ้านกว่าห้าร้อยชีวิตที่มาร่วมกันทำความดีครั้งนี้นะครับเรื่องราวของชาวบ้านกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามชมได้ในคนมันพันอาสาวันนี้ครับ